สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคนครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ตลาด มาชมบรรยากาศตลาดแลงปากเซนะครับ ตลาดดาวเรือง มื้อนี้วันที่ 3 นะครับ เอ้ย วันที่ 2 มกรา ผู้ใดถืกเลขแน่นอนครับ สำหรับผมบ่ถืกครับ เบิดไป 200 300 ยามนี้บักส้มเด้อพี่น้อง บักส้มของลาวเขาเจ้า บักส้มมาจากทางเหนือเนาะ ทางเหนือของลาว นี่จะเป็นแบกับดินเนาะ ข้างในก็คือกันครับ รู้สึกว่าหม่องนี้เป็นคิวรถเช่าเนาะ แต่ว่ายามมื้อแลงสิเป็นตลาด ของหวาน นมหวาน
พูดว่ามันแน่มันหลังกูเว้ย
ขายหมู จักสิซื้อหยังไปกิน บ่มีแนวกินสุกเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งของสด อุ้ย คนคือหลายจ้ะ ทางโซนของสดเนาะ พวกปลา พวกของพื้นบ้านเนาะ เป็นพวกเขียงหมูเขียงเนื้อครับพี่น้อง มันก็ยังสิอันนี้อยู่เนาะ เพราะว่ามันเป็นมื้อวันที่ 2 อยู่ครับพี่น้อง เขาเจ้าบ่ทันได้มาขายของหลายเลย ปลาโขง ปลาน้ำโขงเนาะ ไปเบิ่งทางของบ้านๆ ครับ พวกอาหารแพ็ค อาหารทะเลครับ มีทางที่แนวบ้านๆ น้ำตาลแว่นก็มี น้ำตาลอ้อย ผักขี้เหล็ก หน่อไม้ส้ม บักมะระขี้นก ปลายังตาใสๆก็มีนะ มดแดงไข่มดแดงน้อยๆอยู่
เครื่องโลเท่าไหร่เออเอาเครื่องโล เอาเลยเนาะโลกำหนึ่ง130,000เอา
ปลารสโลเท่าไหร่อ่ะ
รถโล130,000อ่ะ
130,000
อันนี้เด้ ป้านี่คือกัน
130,000กับประมาณโลละ
ป้าจุ่มน้องเขาก็มาหอด
170 80
ค่าประกันหรือแม่ แซ่บ
230,000
ผักบานๆ ปลาตัวนี้คือตัวใหญ่ครับ ใบยะนาง เรากินแกงหน่อไม้นะ ไก่ขายโตเป็นๆเลยพี่น้อง ตลาด ซื้อไปต้มโค้งนะที่แม่เราอยากเนาะ บาทมาปากเซ่บาทนาคนละพี่น้องจั่งสิได้ซื้อเพราะว่า อันนี้เขาสิขึ้นเมืองหลวงอยู่เนาะ นครหลวงเวียงจันทน์อยู่ มันก็สิบ่ได้ซื้อนะครับ ถ้าได้ออกช่องเม็กไข่เนี่ย มือเมื่อจังสิมาแวะซื้อหนังเข้ม กับปลากระเตาเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นผักเนาะ หมองนี้ยังมาแล่งเป็นคิวรถได้พี่น้อง โอ้ยยังมาสาวเป็นคิวรถยังมาแล่งเป็นตลาด มันมีเงาที่สกดอกพี่น้อง ขันว่าไปหอม บรรทงหรือว่าสร้อยบรรทงเนาะ
กินนมตลอดเลย
เบิดละสุดละ
บ่เก็บมาโลเก็บมาโล
ออกมาจากตลาดนะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาถามแม่ค้าเบิ่ง ว่าปลากระเตาเนี่ย มันกิโลเท่าใดเนาะ มันมีหนังนำ แต่ว่าหนังเราสิซื้อยามมื้อเช้าเอาเนาะ
ตัวนี้เนี่ย 3 ขีด 50 ก็ได้
3 ขีด 100
แกงซั่วนี่ ก่อนลงเบิดนี่เด้อ บ่ให้หาร เอาตลอด ตัวนี้แกงซั่วแซ่บ
แม่ ปลากระเตาโลเท่าใด โลละ 120,000 ปลากระเตาลาวบ่ โลละ 120,000 ก็ประมาณ 160 กว่าบาท
คือว่าโลหนึ่งก็ 180,000 250,000 ก็ยังได้ขาย ปลาหัวขาด
เดี๋ยวเราสิมาเอาตอนกลับขึ้นเวียงเนาะ
160,000 ให้ก็ได้ เขาเจ้าสิ
เอาไปแจกผู้เฒ่า ของขวัญปีใหม่ให้ผู้เฒ่า แจ่ว ผู้เฒ่ามักแท้ๆ ครับ มันสิขมๆ อำลำนิดจักหน่อย เอาไปคั่วก่อนให้มันหอมเนาะ แล้วก็มาตำ ก็บ่แพงนะครับ โลละ 120,000 แต่ว่ามื้ออื่นเราสิมีทางไปอยู่เนาะ เราจั่งสิเอา มื้อลงมาจากไอ้ปากซองนะครับ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศนะครับ ตลาดแลงเนาะ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศ ตลาดยามแลงนะครับ ของตลาดดาวเรืองปากเซเนาะ เดี๋ยวเราสิไปฮอมบรรทงนะครับ อาหารกินสุกเนาะ ซื้ออาหารกินสุกไปกินห้องพักนะ ว่ามันสิมีหยังกินเนาะ ตอนนี้ก็ฮอดก็ 5 โมงนะครับ เราสิไป 6 โมงแลง เดี๋ยวสิขี่รถไปเบิ่งห้องพักก่อนนะครับ เมื่อยพี่น้อง ขับรถเบิดมื้อ มันแดดนำ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ฮอมบรรทงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราสิย่างไปเบิ่งของกินสุกก่อนเนาะ ของกินสุก หรือว่าอาหารถุงนั่นแหละพี่น้อง มาซื้ออยู่นี่มันถูกดีกว่าเราสิไปซื้ออาหารตามสั่งหรือว่าไอ้สตรีทฟู้ดตลาดกลางคืนนะครับ มันถูกกว่า แล้วก็อิ่มกว่าอีกพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเบิ่งว่ามีหยังกินแหน่ จักเพิ่นเปิดบ่บุ เพราะว่ามันฮอดก็ปีใหม่แล้วเนาะ เออ มีอยู่ร้านหนึ่ง ร้านแกง เราจั่งสิไปเบิ่งปิ้งไก่ทาปลาแดก เอาไว้กินมื้อเช้านำเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งของกินก่อน ถุงละ 10,000 20,000 นี่พี่น้อง
มาหากินนี่ก็แล้วนี่
เอา เขากินเบิดแล้วบ่ ประตู เขากินเบิดแล้วบ่
มาหาของกิน มาหาของกินนี่ก็แล้วนะ จะไปเขาได้เรื่องก่อน เขา
มีลาบไก่ ลาบปลา ลาบหมู ต้มไก่ แกงหน่อไม้
ไต่ธูปไป ไต่ธูปปุ๊บ ผมมุนไหลปั๊บ
นี่ คือสโลว์มาแล้ว กูสิบอกเด้อ แม่น สูตรมันเอาหูปากมาแต่สวรรค์ มันถือตลอดเลย
อันนี้ต้มแซ่บหมู
แสดงว่าถือสโลว์ก็มึงได้ จะแม่นได้ยังไง
ไต่ธูป ไต่ธูป ไต่ธูปก็สเต็ป โอ้ย ว่าบอกแล้ว คันได้ 400 ก็ไปโลด
จ้างอ้าย 50 ล้าน
ไปเลย
กินลาบ
30
10 ล้าน เอาว่า 50
คันเป็นตื้อ ตื้อสองเลยสิจ้าง 50 ล้านไป
ดึกเนาะ
เออ คันได้ตื้อสองนี่สิจ้างจะ 50 ล้าน
เอาลาบหมูดีกว่า
มื้อต่อมาจ้าง 50 ล้านไปขอเมียอีก
โอ้ย เฒ่าแก่เด้ เฮ็ดจะได้
โอ้ย
แม่มาซื้อลาบปลา
อ้ายฮักอ้ายแพงเนาะ
รถข่อยสองคันหมอบไปเพิ่นเอาแล้ว ไปใส่เลย
อันนี้ลาบแล้ว
จ้างมาเป็นคนขับ
แกงผักขี้เหล็ก อ่อมไก่ เอาลาบหมู โดย
ต้มตื่น
ตลาดของกินแลงนะ เอาอย่างเดียวอะ ได้ลาบหมูเนาะ ปิ้งตับหมู กุนเชียง เดี๋ยวเอานี้กันก่อน อันนี้ไม้เท่าไหร่
ไม้ 3,000
ได้ลาบหมูกับปิ้ง ไม้ละ 3,000 ก็ประมาณ 5 บาท ป๊าด คนหุ้มปิ้งไก่ คนหุ้มปิ้งไก่ทาปลาแดก อันนั้นร้านหยังนั่น บ่เคยเห็น ร้านคนหุ้มอะมันร้านหยัง แต่ว่าปิ้งไก่ทาปลาแดกอยู่นี่ เดี๋ยวข้ามถนนกันครับ นี่ปิ้งไก่ทาปลาแดกอยู่นี่ อันนี้มันแม่นหยัง คนคือหลายแท้ ของกินสุก
ปลา ไก่ หน่อไม้ ปลาแดก บ่ เป็นอาหารใหม่ อาหารขาย
อาหารกินคือกัน
ป่ามีบ่ลูก
เบิดเอาลงเบิดแล้วบ่ด้วย
อันนี้ถุงเท่าไหร่
เออ อันนี้ว่า 20,000
หมกยังเนี่ย
แต่กะต้มไก่ทอดเงิน
นี่ปลาไก่หน่อไม้
เพราะว่าต้มไก่ 50 ตัวนี้ 30 มาต้ม 10,000 เนาะ พอดีส่งเงินเฮาคืน 40 พัน
ใส่หมก อันนั้นป่นปลาลูก
เอาหมก
ใส่ป่นปลาลูก
หมกไก่ใส่หน่อไม้
โอ้ตาย นางหาป่นปลา เอาเท่าไหร่ ใส่ซอย ใส่ถุงซอย
เอาหมกมา แนวกินสุกเนาะ แนวกินถุงอาหารคนในเมือง ผมซื้อหมกไก่ใส่หน่อไม้
ป่นปลายังหลงบ่ลูก
ทอน 80 นะ
ถุงไหนลูกป่นปลา จังหน่อยแม่มาป่นปลาถุงเท่าไหร่ เออ จังหน่อยไปแม่ในเด้อ
ถุง 20,000 ก็ประมาณ 30 บาทนะ
เอาหมกปลาแดก
หน่อยมาเอาหงเติบบ่ลูก
เบิ่งปิ้งไก่กัน เอาไว้กินมื้อเช้า ปิ้งไก่ทาปลาแดก เพิ่นปิ้งไว้แล้วให้เฮาไปอุ่นเอาเนาะ ซื้อปิ้งตับล่ะครับพี่น้องไปกิน นี่ก็สิมีปิ้งหมู มีไก่เป็นโตแล้วก็เป็นชิ้นส่วนเนาะ พอละ หลังจากซื้อของกินแล้วนะเนาะพี่เนาะ สิกลับห้องพักนะครับ แต่ว่ากลับห้องพักสิพาขี่มาเบิ่งบรรยากาศเนาะ นี่
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวา
จำปาสักพาเลทครับพี่น้อง โรงแรมรีโนเวทใหม่ ไฮโซหรูหราแฮง แล้วก็มาเบิ่งสีสันเมืองปากเซเนาะ การประดับไฟ งามหลายพี่น้อง บรรยากาศยามค่ำคืน ปากเซจนอยากจอดรถถ่ายคลิปเนาะ โรงแรมจำปาสักพาเลทพี่น้อง สูงสุด ห้องพักสูงสุดก็คืนละ 20,000 นะครับ หมื่นปลาย ห้องแบบมีห้องสวีทนั่นล่ะ ป๊าดโธ่ เดี๋ยวสิไปถ่ายใกล้ๆ ป้าย เขาเปิดไฟฮุ่งดีอีหลีพี่น้อง อันนี้ก็หลักกิโลศูนย์ของปากเซเนาะ มันงามอีหลีพี่น้อง อยากให้พี่น้องเบิ่ง เอ้า ในกล้องคือเป็นสีจั่งหนึ่ง สีจริงๆ มันเป็นสีเหลืองพี่น้อง ป๊าด งามเป็นงาม มันเป็นหลายเจ้าแล้วเนาะมาเทคโอเวอร์พี่น้อง แกรนด์จำปาสักพาเลท มีช่วงหนึ่งเป็นโรงหนังก่อนนี้ หน้านี้เนาะ ก่อนหน้าโรงหนังก็เป็นโรงแรม ก่อนโรงแรมก็เป็นไอ้วังนะครับ วังของเจ้าแขวงจำปาสักเนาะ เอ้ย แม่นอยู่บ่ล่ะ แม่นครับ ของเจ้าบุญอุ้มเนาะ ตั้งแต่สมัยใดล่ะพี่น้อง ตั้งแต่สมัยก่อนเปลี่ยนการปกครองนั่นแหละ อยากให้พี่น้องเห็นเนาะ มีโอกาสมีวาสนาสิได้พักบ่ <coughs> ไปพี่น้องสิไปนอนล่ะ หากินข้าวนอนกัน